โอเคครับ เดี๋ยวเปิดประตูให้ท่านประธานก่อน เชิญครับท่านประธานครับ ถึงแล้ว เอ้า ท่านประธานครับ ถึงแล้วครับ เชิญลงครับ เชิญลงครับ เชิญครับ เอาไม่ลง
จะลงไปไหน
ท่านประธานบอกว่าไม่ลง มันร้อน อยู่ข้างในดีกว่า ดูอ่ะ โอ้ ขับรถให้สามีนั่งหน่อยก็ไม่ได้
พ่อถ่ายอะไร
ฮะ
ถ่ายอะไรอ่ะ
บอกพ่อนี่ให้แม่พักหน่อยก็ได้
พ่อถ่ายอะไรอ่ะ พ่อถ่ายรูปอะไรเนี่ย
ถ่ายรูปแม่นี่
ไป พาเราไปหน้างานคาราบาวครับ จวด ไหนรถไถ เอานี่ไงรถไถอยู่นี่
เขาจอดไว้ให้
ใช่คันนี้ไหมวะ ไปแล้ว
สิริพงษ์ เขาเขียนว่าสิริพงษ์
คันนี้แหละ ไปเลย
แล้วข้าวเที่ยงน้องอ่ะ
นี่ไง นี่กินตรงนี้
ไหน
นี่ คอยจะกินตรงนี้แหละ น้ำแข็งอยู่ไหน เราเอาน้ำแข็งลงด้วย
ครับ เนี่ย
ถึงหน้างานแล้วครับ แต่ผมลงไปบอกเรา อู้ หนูเขาเอาเครื่องจักรมาอีกแล้ว โอ้ มันคือรถอะไรนี่
อันนี้รถอะไร
รถยกคน
ฮะ
รถยกคนไปเชื่อม
อ๋อ เท่แท้
เท่ไหม
เท่มาก
โอ้
โอ้ เป็นแต่ร้อนแท้
ร้อนข้างนอกร้อนมากเลย เดี๋ยวลงไปบอกเราก่อน
มิดเลยนั่น
เอา สตาร์ทเลย เกียร์ว่างยัง เอา สตาร์ท เออ เออ นายยกหางอันไหน ยกหาง สองเพลาดึงตัวนั้นเด้อ ดึงขึ้น เอา ไปเลย ไปด้านนู้นเลย นี่ รถไถคันใหม่เราน้อยเป็นยังไง จัดคันใหญ่ให้เลย <laughs> โอ้ ถูกใจไหมเนี่ย สุดจัดเลยครับ ไม่รู้ว่าจารย์ชูอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อน น่าจะอยู่ข้างในนู่นแหละ เอาเลย ดูครับ เราจะขับเป็นหรือเปล่า <laughs> สั่นสั่น เออ ใส่น้ำแข็งยัง น้ำแข็ง แม่เอาน้ำไปกินด้วยอ่ะ น้ำ ไปแล้ว โอ้เขาขับอย่างนี้เลยเฮ้ย โอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ไอ้ยะ บังคับบนนู้นเลยไหม โอ้ <laughs> เราทำไมเร่งเครื่องแรงจังเลย โอ้โคตรเท่เลยครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับ ลาดูรถอะไรนะ
เห็นแล้ว
ฮะ
โอ้โหรถไฟฟ้าไง
ฮะ
รถไฟฟ้าไง
พ่อน้ำคือรถไฟฟ้าใช่ไหม
ครับ
ทำไมต้องเอามาจอดนี่
เขาจะทำงานเนี่ยลูก
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ทำอะไร
ดีจังเลยอ่ะขับอยู่บนข้างบนหัว
เออ เขาขับบนนู้นเลยไหม
เอาแล้วอันนั้นจะขึ้นมายังไง
ฮะ
คันนั้นเขาจะขึ้นมายังไง น่าจะมีสวิตช์รถกระเช้าลงได้มั้ง น่ะ
มี
อันนี้นะ
มันต้องมีที่ขับข้างล่างเลยแหละ
เป็นคันนู้นอ่ะเออ
วิ โคตรเท่เลย
ไม่เคยเห็นเลย
เพิ่งเคยเห็นนะครับ
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
โอ้
<laughs>
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับตอนนี้ ประโคนชัยกำลังเจริญครับ มาจากไหนนี่
ครับ
มาจากไหน
มาจากระยองครับพี่
ระยอง
ครับ
โอ้
ถ่ายคลิปนี่
ถ่ายคลิป
อ๋อ
ขนมาสองคันเลยเหรอ
คันเดียวครับ
โอ้
อีกคันนึงเพิ่งออกไป
ครับ คลองบุญ
รถตีนตะขาบ
ไหนล่ะจานชูอยู่ตรงไหนล่ะ
มีตีนตะขาบด้วย
ฮะ
คันนี้มีตีนตะขาบ
คนนี้ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ไปดูเหลาน้อยดันดินกันหน่อย
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่นี้ทำไมอันนี้มีดินกับอะไรนะ
ตีนตะขาบไม่ใช่ล้อ
โอ้โห
ตีนเหมือนตีนรถแมคโครอ่ะตะขาบเหมือนรถแมคโครน่ะ
มีหมวกไซปะ
ไม่มีหรอก
โอ้ยร้อนมากเลยข้างนอกสุดยอดเลย ไม่อยากลงไปเลย ร้อนมาก
จะเที่ยงแล้วนะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาตังค์ไว้หน่อย
เวลา เวลามันเดินเร็วนะ
ไว้ให้เรากินข้าว เป็นไรครับ เราเข้าเกียร์ไม่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องมาบอกก่อน เป็นไงเรา
เลื่อนลง
ฮะ
เลื่อนลง
เลื่อนเบาะ วางมานี่ก่อนดิ อ่ะไหน นี่
นั่นเลยแต่มันเลื่อนไปมา
เอา ดึงมา ไปไม่มาวะ
ไม่รู้
ดึงแรงๆดิ ไม่มันเลื่อนไม่มาวะ เอาดันไปข้างหลังดิ ไม่มันไม่มาจ้ะ
มีตัวล็อกแค่นี้
ดันแรงๆดิ ไม่มันไม่มาหรือมันสุดแล้วบอก
น่าจะยัง
มันไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้
ดึงยังไงเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูดิ เบาะหาง เลื่อนเบาะไม่ได้ เอ้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยลองเข้าเกียร์ดูอ่ะ ผ่อนใจคันเร่งแล้วเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังตรงนั้นเลย เออ ได้ไหมเออ โอ้ เออไม่ต้องเหยียบคลัตช์ <laughs> ไม่ต้องเหยียบใช่ไหม เออ โอ้ โอ้ จัดลัดบอก โอ้ สบายเลย ดันลงดันลงเลยครับ สวัสดีครับ วิ่งกี่คันนี่
9 คัน9 คัน
9พอดีเลยเนาะ ตักทันไหมไมโคร
พอดี ครับตักมันตักไม่ยาก
อ๋อ เออ เจอรถใหญ่ดันสบายเลย เหลือประมาณกี่เที่ยวเต็ม 1,000 เที่ยว
1,200
บอก
มันจะบานตรงท้ายนู่นน่ะ
อ๋อ ตรงท้ายนู่นนะ
เหลือประมาณ 2 ไร่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้ไม่ไกลนะ เนี่ย แนว
อ๋อ ที่ตีไว้นั่นนะ
เออ นี่แหละ
อ๋อ
บอกให้แกเข้าใจเลย
ครับ
จะได้ไม่
ครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูจารย์ชูก่อนอยู่แถวไหน